นี่มาดูเหรียญ หายาก อีกเหรียญหนึ่งครับ อันนี้เป็นเหรียญครบรอบ หนึ่งร้อยปีครับกรมที่ดินครับ เมื่อวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับพศสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ครับถึง สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ครับ หนึ่งร้อยปีนะครับ อันนี้ด้านในเป็นของตรากรมที่ดินนะครับโอ้หน่วยงานกรมที่ดินนี่ หากันให้ควักเลยนะครับเหรียญหายากชนิดนี้ ครับสวยงามครับเดี๋ยวดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าเป็น ติดล้อเก้านะครับ แล้วก็ รอเก้ากับรอห้านะครับ จุฬา ลงกรณ์ครับปรนะครับแล้วก็ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ อันนี้เป็นรอห้ากับ รอเก้านะครับคู่กันครับด้านบนมีตราสัญลักษณ์นะครับ คมชัดครับ อันนี้หายากมากๆครับ ดูด้านหลังอีกครั้งนึงครับ เป็นกรมที่ดินครับ หนึ่งร้อยปีครับครบรอบกรมที่ดินครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับเหรียญนี้ หายากจริงๆครับ นอกจากไปอยู่ในมือของนักนักสะสมครับ